Leader ของเราพยายามมากขนาดไหนที่แบบอุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ว่ะ แบบ leader ของเราพยายามขนาดไหนที่แบบว่า จะให้การ comeback ครั้งนี้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยหุยจะร้องไห้อ่ะ บ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง BaBy Geef ที วี เหมือนเดิมนะคะ อี พี นี้เราจะพามาเปิดกล่อง ไม่ใช่กล่องสุ่มหรือว่ากล่องอะไรนะคะ เป็น เป็นกล่องที่เรา pre-order มาตั้งแต่ เดือนพฤษภาคม พฤษภาคมใคร comeback เอ่ย นี่ เรา pre-order ตั้งแต่พฤษภาแต่ว่าของเพิ่งมาถึงเราประมาณปลายเดือนกรกฎานะคะ แต่เราไม่มีเวลาเปิดกล่อง ก็เพิ่งจะมาทำคลิปให้ดูได้วันนี้นะคะ มาดูกันว่า ข้างในจะเป็นยังไง อันนี้เป็นการ pre-order ครั้งแรกของเรา แล้วก็เป็นการเปย์ผู้ชายครั้งแรก เพราะว่าเราเพิ่งโดนเฮียแจ็ค ตกเข้าด้อมมาเมื่อ ปีที่แล้วช่วงโควิด ประมาณครบพอดีหนึ่งปีพอดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าการเปย์ผู้ชายครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่ต้องสืบว่า ดิฉันเป็นเมนใครนะคะ ดิฉัน แต่ถามว่ารักทั้งหกคน เอ้ยรัก หกคน รักทั้งเจ็ดคนไหมรักทั้งเจ็ดคนนะ แต่ว่า เราก็ต้องให้เกียรติคนที่ตกเราเข้ามานิดนึง ก็เป็นเมนเขานะคะ อันเนี้ยร้านที่เราสั่งอ่ะ เป็นร้านของคุณต้านะคะ คุณต้าที่อยู่ใน TikTok อ่ะ ตอนที่เรา pre อ่ะเราก็ไม่ไม่เป็นใช่ป่ะ เพราะว่าเราเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเราก็กลัวโดนหลอกเหมือนกัน แต่ว่าเห็นคุณต้าไลฟ์สดบ่อยๆ แล้วเราก็ติดตามเขาใน TikTok ด้วยอ่ะ เราก็เลย สั่งกับเขา ของคุณต้าเขาจะเป็นแบบว่าให้เราเลือกเมนได้ด้วยนะ เราก็เลือกเป็นเฮียแจ็คนั่นแหละค่ะ มาดูกัน นี่เป็นการซื้อครั้งแรกของเราเราตื่นเต้นมากเลยอะ นี่ ว้าว แค่เห็นแค่นี้ ฉันจะกรี๊ด แค่เห็นเฮียแค่นี้ฉันก็จะกรี๊ดแล้ว ทุกคนเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาเล่าประสบการณ์การไปหวีดเฮียแจ็คครั้งแรก ที่ ที่พารากอนนั้นนะก็มีฉันเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราใจร้อนอะ เราไม่มีคัตเตอร์นะ ดูดิเขาแพ็คมาดีมากเลยอะ แต่เราแกะไม่ดีนะ ว้าว อุ้ยอุ้ยเราได้เป็นของ เจ วี อ่ะ leader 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 เดี๋ยวมาดูก่อนนะ ว่าคุณต้าเขาแถมอะไรให้เราบ้าง อันนี้มันเป็นแถมไหมอ่ะ น่าจะแถมใช่ป่ะทุกคน เราไม่รู้อ่ะ เราเป็นอากาเซ่วัยในวัยในวัยสามสิบบวกบวก ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ หวีดเป็นอย่างเดียว อันนี้อะไรอ่ะ โอมเพียงพลังจงสถิตแก่เราผู้เป็นที่รักการ์ดเอ่ย แล้วก็อันนี้คือ อันนี้คือเทียนเหรอคะ อันนี้เป็นเทียนของ ก็อต เซเว่น น่ะตัวเอง นี่ นี่นะ มันเป็นเทียนอะ อันนี้คือ เอ้ย ไม่ใช่เทียน ธูปเหรอ ธูปเหรอ ที่เขาจะจุดตอน ตอนวันที่หนึ่งกับสิบหกใช่ไหม เออ เอาไว้ไปเก่งนะ แต่เราไม่ค่อยมีโชคหรอก อุ้ย อันนี้เขาสั่งทำมาเหรอ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ หรือว่าเขาหาซื้อที่ไหนกันเหรอคะ หรือว่าเขาสั่งทำมาเป็นพิเศษอ่ะ มันเป็นลูกอมแล้วก็เป็นรูป ก็อต เซเว่น อ่ะ อุ้ยชอบอ่ะ นี่แล้วเขาก็แถมอันนี้เป็นสมุดไว้สำหรับให้ใส่ไอเนี่ย ให้ใส่บัตรคอนเสิร์ตใช่ป่ะ หรือไม่ก็เป็นการ์ดอ่ะ เนี่ย เป็นสมุดให้เราใส่อย่างนี้ น่ารัก โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดบั้มกันเลย เราจะเปิดบั้มแล้วนะ อุ้ยเราจะได้เฮียแจ็คหรือเปล่าอ่ะ แต่เราแต่เขาให้เลือกเมนได้เราก็เลือกเฮียไปนะ ทุกคนแกะอย่างหุ้ยเธอเป็นรอยหน่อยนึง แกะอย่างทนุถนอม อุ้ยนี่ฉันหวีดเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จะมีคนหมั่นไส้ฉันไหม อุ้ย ฉันเห็นคนอื่นเขาเปิดกันแบบ เปิดกล่องกันเยอะมาก ฉันก็รอวันนี้มากว่าของฉันมันจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นเหมือนที่แบบ ที่ทุกคนเคยเปิด กันแล้วอ่ะนะคะ เนี่ยที่ทุกคนเขาเปิดกันแล้วอ่ะ ของก็เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ข้างหน้าเป็นรูปเฮียแจ็ค เราได้การ์ดของพี่มาร์ค มาร์ค แล้วก็ยองแจ แล้วก็จินยองนะ จะต้องได้เฮียแจ็คนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้จักครับ แต่ว่า หล่อมาก อันนี้ก็ได้ของเฮียนะคะ นี่ทุกคน ฉันได้มาแล้ว อืม หล่ออะไรเบอร์นั้นล่ะ แล้วก็อันนี้ เทเดน ยื ก็สรุป เราก็ต้องของเราก็ต้องเป็นเฮียทั้งหมดนั่นแหละ เพราะเราเลือกเลือกของเฮียเป็นเมนนะคะ อืม ไม่อยากอวยเลยอ่ะ คือหล่อทุกคนแล้วก็คือหล่อกันไปคนละสไตล์แล้วคือแบบทุกคนน่ารักมาก แล้วเราแบบเดี๋ยวนี้นะ ดูคลิป ก็อต เซเว่น ที่แบบน้องๆตัดลง TikTok ที่เป็นแบบว่าความรักของ ก็อต เซเว่น อะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกเราสัมผัสได้จริงๆว่า ก็อต เซเว่น อ่ะ คือเขารักกันจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของธุรกิจอ่ะ โดยเฉพาะการ comeback ครั้งเนี้ย เรายอมควักกระเป๋า ซื้อ ตอนแรกอะเราอยากซื้อเป็นแบบว่าเจ็ดปกอะคือ เราคิดว่ามันคือประวัติศาสตร์อะว่าวง เคป๊อป อะที่เขาแบบหมดสัญญาแล้วเขา เขาพักเบรกแล้วก็ไปทำงานส่วนตัวกันแบบเนี้ย แล้วเขาก็กลับมารวมกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แล้วแบบได้ดูข่าวได้แบบว่าเออแบบ leader ของเราพยายามมากขนาดไหนที่แบบอุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ว่ะ แบบ leader ของเราพยายามขนาดไหนที่แบบว่า จะให้การ comeback ครั้งนี้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยหุยจะร้องไห้อ่ะ บ้า ฉันจะร้องไห้ จริงๆนะทุกคนฉันอินมากเลยอ่ะ ฉันเข้าด้อมมาประมาณหนึ่ง หนึ่งปีแล้วแหละ ตกเฮียตกประมาณปลายเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และนี่ อัลบั้มก็มาเป็นของขวัญให้ฉันตอนปลายเดือนกรกฎาคมพอดีจริงๆ อืม จะร้องไห้อ่ะ ตายแล้ว โอเค วันนี้ก็ขอ ปิดคลิปนี้ เบบี้กีฟไปโรงเรียน แม่ก็เลยมาหวีดผู้ชาย มาทำคลิปหวีดผู้ชาย โอเควันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
오늘 네 옆자리 나 나 나 널 웃게 해줄 사람 나 나 나.